โอ้แม่มันคู
ใช่ไง โดนอะไรมา
อะไรนะ
ตัวอะไรนะห่าน
อันนี้ห่านฮะ
เมื่อกี้ห่านทำอะไรหอนใส่เหรอ ห่านหอน
ดูนะ
อย่าเดี๋ยวมันจิกหน้าเอา เดี๋ยวมันจิกหน้า
อ๋อถ้าสูงกว่ามันจะกลัวใช่หรอ
กอก
มา
น้องดาวขา
ตัวสูงๆเลย
น้องดาวอย่าวิ่งนะคะเดี๋ยวมันไล่ตามนี่เราอยู่ที่ไหนน้องดาวไปใกล้ๆนกอะไรคะ
นกยุง
นกกุง
เฮ้ย
ยุง
นกอะไรลูก
นกยุง
นกยุง
มันกัดใช่ไหมตอนนี้
ไม่กัด
We are Wang Walee Fishing
Fishing park
ใช่ครับ แล้วก็เหยียบขี้ด้วย
มันไม่ใช่สวนสัตว์ ยี่
เหยียบไปแล้ว
ไป
บาย
หาใบไม้ให้มันอีมันกิน เราจะให้มัน
เวสป้าไหมลูกเวสป้า น้องดาวค่ะ
ฮะ
น้องดาวกำลังพาเราชมสวนสัตว์อยู่นะคะก็เป็นหนึ่งในโซนของวังวาร
ดี
ี วันนี้เราเหนื่อยกันมากเลยแต่ไม่ได้เหนื่อยจากอัดปลาเหนื่อยจากอะไรคะ
ที่เดินมาแถวนี้อย่านะว่า
เหนื่อยจากการที่เราเดินชมบ่อนะคะแล้วก็ในพื้นที่ 41 ไร่นี้นะคะก็มีหนึ่งโซนก็คือสวนสัตว์กรงนี้นะคะข้างในก็จะเป็นนกยูงแล้วเป็ดกับกาบแล้วก็มีห่านแล้วก็มีกวางกวาง
น้องดาวน้องดาวให้ตรงนู้นน้องดาว
เขาสนุกสนานกันมากเลยนะคะ
ไปจ้าแวะกวาง
ไปดิสวนกวางเร็ว
ไม่เอากลัว ตอนนั้นเมื่อเช้าหนูเห็นว่ามันมีคำสองขาแล้วก็
พี่ เดี๋ยวเขากลัวเราลูก
เอา
เรามีไกด์ด้วยเนาะ
ใช่
อันนี้แพกลางนะคะของวังวลี
อันนี้ก็จะแยกเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่ง A แล้วก็ฝั่ง B ค่ะ
ฝั่ง A คืออะไรคะ
ฝั่ง A ก็คือฝั่งตรงนี้ค่ะฝั่ง B ฝั่งตรงนู้นค่ะ
ฝั่ง B ฝั่ง B จะ private มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฝั่งนี้ก็คนน้อยหน่อยค่ะ
ฝั่งนี้คนน้อยหน่อยล่ะคะ อันนี้ครอบครัวน้องดาวนะคะ อันนี้คุณแม่นะคะคุณแม่ อันไหนคุณป่าคะคุณป่า
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีโอกาสมาที่บ่อตกปลาวังวลีนะคะ คือขับรถมาเองนะคะ ค่อนข้างที่จะ สำหรับตัวเราที่มาจากกรุงเทพคือครั้งแรกที่มาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไกล แต่เอาจริงๆแล้วคือมันรถไม่ติด มันจะติดแค่ทางในกรุงเทพที่จะออกมาเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วก็ยิงยาวมาเลย อาจจะหลงนิดนึงนะคะ ตามสไตล์ของเรานะคะ พอมาถึงเราก็รู้สึกแบบ มันประหลาดใจมากเลยนะคะ ในบรรยากาศคือเมื่อกี้เห็นมีกวางด้วยใช่ไหมคะ
มีครับผม
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอแนะนำก่อนเลยนะคะเฮียเม้งนะคะ ก็เป็น
ครับสวัสดีครับ
เจ้าของบ่อตกปลาวังวลีนี้นะคะ ขออนุญาตสอบถามเฮียนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นบ่อตกปลา มีปลาประเภทไหนบ้างคะเฮีย
ก็เป็นประเภทปลาบึกปลากระโห้ปลาเกมทั่วไปอะครับ
ค่ะปลาบึกสวาย
มี
กระโห้ปลาเกมทั่วไปปลาน้ำจืด
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ขอโทษนะคะ อันนี้เป็นบ่อตกปลาที่บนพื้นที่เท่าไหร่คะเฮีย
ทั้งหมด41ไร่ครับ
41 ไร่ค่ะ 41 ไร่นะคะ ลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับผม
ค่ะ ก็จะเป็นแนวลึกใช่ไหมคะอันนี้บ่อน้ำลึกประมาณเท่าไหร่คะเฮีย
ครับผม ก็ เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ8เมตรนะครับ8ถึง 10เมตร
ค่ะ 8 ถึง 10 เมตรค่ะ คือเฮียลงปลาไซส์ใหญ่สุด หรือเอเวอเรสต์แล้วปลาน้ำหนัก ประมาณเท่าไหร่คะ
เฉลี่ยก็ทุกไซส์ก็คงคละกันทั่วนะฮะแต่ว่าก็ถ้าไซส์ใหญ่เลยก็มี200โล
ค่ะ 200 โลเลยนะคะ
ก็มีแต่ว่าไม่เยอะหรอกครับก็พอมี
ค่ะก็คือเป็นปลาบึกไซส์200 โลใช่ไหมคะ
ก็พอมีครับ
ค่ะ พอมีนะคะ ส่วนปลาไซส์ ต่ำลงมากว่านั้นก็เอาให้ได้ก่อนสู้ให้ไหวก่อนดีกว่าใช่ไหมคะเฮีย
ก็มี ก็เฉลี่ยก็อยู่ประมาณก็ตั้งแต่20โล up
20 โล up ค่ะ ทีนี้ เวลาปิดเปิดของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะเฮีย
ก็วันธรรมดานะฮะวันธรรมดาก็เว้นวันเสาร์อย่างเดียวก็เราก็จะเปิด10โมง
ค่ะ
แล้วก็ปิดอีกทีก็5ทุ่ม
10 โมงถึง5ทุ่ม
ครับมีวันเสาร์อย่างเดียวที่เราจะมี night กัน
อ๋อ ก็ค่อนข้างที่จะ มีเวลาให้หลาย ๆ ท่านพอสมควรเลยนะคะ
ครับ
ทีนี้ ตอนนี้ลูกค้าโอเคเลยใช่ไหมคะ
ก็พอได้อยู่ครับ
ค่ะ สถานที่บรรยากาศคือมันใช่มากเลยนะคะเฮียยิ่งถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาหน้าหนาวเนี่ย
ครับผมก็จะเย็นนิดนึงอากาศก็จะเย็นนิดนึงถ้าเป็นหน้าหนาวนะ
ค่ะ ปลาไม่กินไม่เป็นไรนะคะเรามาดื่มด่ำบรรยากาศกันแต่ว่า วันหนึ่งเนี่ย fighting แค่ไม่ต้องเยอะก็น่าจะทำให้ ทุกคนได้สนุกแล้วนะมากกว่านั้นก็อาจจะบาดเจ็บกันได้นะคะ <laughs> ค่ะเฮีย เฮียมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงลูกค้าตกปลาไหมคะ
ก็ คงไม่มี <laughs> ช่วงนี้
อยากจะเชิญชวนมาลองดูไหมคะเฮีย
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มาทดลองดูนะฮะที่วังวลีก็
ค่ะ
มาทดลองลองตกดูลองดูบรรยากาศดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะว่าถ้ามีโอกาสนะคะให้ลองมาใช้บริการที่นี่ดูนะคะแล้วก็สถานที่ที่นี่อยู่บางเลนใช่ไหมคะเฮีย
ใช่ฮะอำเภอบางเลนแล้วก็
ค่ะอำเภอบางเลน
ใช่ครับ
ค่ะก็ไม่ไกลคือวิ่งตรงอย่างเดียวเลยนะคะหลายๆท่านลอง search Google Map ดู
ใช่
ค่ะแล้วก็เวลาปิดเปิดนะคะสามารถดูจากเพจได้ใช่ไหมคะเฮีย
ได้ครับผมเวลาปิดเปิดทุกอย่างดูในเพจได้ติดตาม
ค่ะ ค่ะ Facebook ของทาง
บ่อตกปลาวังวลีเลย
บ่อตกปลาวังวลีเลยนะคะแล้วถ้ามีคำถามอะไรยังไงก็สอบถามทางเพจได้
ครับผม ได้ครับผมยินดีครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ส่วนคำถามอื่นๆนะคะเราเองก็ อยู่ในหมวดของเพจของ Jigging Master นะคะแล้วก็สอบถามมาทางเพจได้นะคะเราอาจจะแนะนำกันได้นะคะในสถานที่ตกปลาปลาบึกนะคะซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายสถานที่แล้วก็บรรยากาศดีๆอย่างนี้ก็ไม่ได้หาง่ายๆนะคะแวะมาเยี่ยมชมกันได้นะคะโอเควันนี้เราก็ใช้เวลาเพียงเท่านี้ก่อนในการแนะนำบ่อวังวลีนะคะครั้งหน้ามีโอกาสเจอกันที่งาน meeting ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดี